ท่านผู้ชมรู้ไหมครับมาถึงนาทีนี้คอนโดมิเนียมในห้องชุดคอนโดมิเนียมหรือห้องชุดในประเทศไทยต่างชาตินิยมชมชอบซื้อมากแล้วก็ปรากฏว่า จีนซื้อมากแต่กัมพูชาซื้อที่แพงที่สุดครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดยตลาดสุวรรณเกลียวทองสาขาเจริญนคร ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
เมื่อสักครู่บอกแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยติดอันดับหกของโลกเมืองที่ต่างชาติอยากจะมาอยู่อยากจะมาอาศัยอยากจะมาทำงานใช่ไหมฮะท่านผู้ชมรู้ไหมครับมาถึงนาทีนี้คอนโดมิเนียมในห้องชุดคอนโดมิเนียมหรือห้องชุดในประเทศไทยต่างชาตินิยมชมชอบซื้อมากแล้วก็ปรากฏว่า จีนซื้อมากแต่กัมพูชาซื้อที่แพงที่สุดครับ บริษัทโจนส์แลงลาซาลประเทศไทยนี่ก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของโบรกเกอร์ของอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังระดับโลกเลยนะฮะแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกห้องชุดตลาดอสังหาริมทรัพย์ในแต่ละประเทศแล้วก็ภาพรวมกันเนี่ยนะครับข้อมูลนี้เปิดเผยโดยเบอร์หนึ่งของโจนส์แลงลาซาลประเทศไทยนะครับในตำแหน่งประธานกรรมการบริหารก็คือคุณสุพินมีชูชีพนะฮะเธอบอกอย่างนี้ครับว่าในช่วงของไตรมาสที่สามปีนี้เนี่ยนะครับห้องชุดหรือที่เรารู้จักกันดีเรียกติดปากว่าคอนโดมิเนียมเนี่ยนะครับก็ดูแล้วเนี่ยนะครับมีคนที่สนใจแล้วก็ซื้อเนี่ยในไตรมาสที่สามเนี่ย เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ยูนิตนะครับทีนี้เราดูจากข้อมูลแปดเดือนที่ผ่านมาคือตั้งแต่มกราคมถึงสิงหาคมเนี่ยซื้อเสร็จต้องมีการโอนถูกไหมฮะมกราถึงสิงหาคมปีนี้มีการโอนกรรมสิทธิ์ห้องชุดทั้งหมด ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดสิบแปด ยูนิตเป็นเงินเท่าไหร่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าล้านบาททีนี้การโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยนะครับเขาก็ต้องรู้ถูกไหมครับว่าคนที่โอนเนี่ยเป็นคนสัญชาติไหนเชื้อชาติไม่ต้องหรอกนะฮะสัญชาติไหนแต่นี่เราจับเฉพาะว่าตลาดจากต่างประเทศที่เนี่ยสนใจจะซื้อห้องชุดในประเทศไทยนะฮะทีนี้การโอนกรรมสิทธิ์ห้องชุดในประเทศไทยในช่วงแปดเดือนแรกปีนี้เนี่ยนะครับประกอบด้วยชาวต่างชาติ สิบเปอร์เซ็นต์ คือจากห้องชุดทั้งหมดที่โอนกันเนี่ยนะฮะ ห้าหมื่นแปดพัน กว่ายูนิตเนี่ยเป็น ห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด ยูนิตหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะครับก็ตีมูลค่าในประมาณ สามหมื่น ล้าน เราดูแค่เฉพาะ เค้กก้อนนี้ก่อนนะครับปรากฏว่าชาวต่างชาติที่มีมูลค่าการรับโอนกรรมสิทธิ์คอนโดมากที่สุดจัดอันดับเลยสิบอันดับแรกนี่นะครับก็หมายถึงต่างชาติที่มาซื้อห้องชุดในบ้านเราเนี่ยนะฮะอยู่ในกลุ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะอันดับหนึ่งจีนแผ่นดินใหญ่ คนจีนครับ ยังคงซื้อและโอนห้องชุดคอนโดมิเนียมในประเทศไทยเนี่ยมาอันดับหนึ่ง โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับเขาซื้อประมาณห้าล้านบาทต่อยูนิตแต่ติดเป็นอันดับที่หนึ่งเพราะซื้อเยอะที่สุด อันดับที่สองฝรั่งเศสนะคนประเทศฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทราคาเฉลี่ยที่เขาซื้อหกล้านแปดแสนบาทต่อยูนิต อันดับที่สามคือคนอเมริกันนะครับมูลค่าของการโอนกรรมสิทธิ์ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทราคาที่คนอเมริกันซื้อห้องชุดบ้านเราเฉลี่ยสี่ล้านบาทต่อยูนิต อันดับที่สี่คือรัสเซียนะครับหรือว่ารัสเซียนั่นเองนะฮะ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทสำหรับมูลค่ากรรมสิทธิ์ทั้งหมดที่ชาวรัสเซียซื้อและโอนกรรมสิทธิ์ในห้องชุดในบ้านเราเนี่ยนะฮะรัสเซียเนี่ยซื้อห้องชุดเฉลี่ยประมาณห้องละสามล้านสองแสนบาทนะครับต่อมาครับอันดับห้ากัมพูชาหรือเชื่อไหมฮะพักหลังนี่นะครับกัมพูชาเนี่ยติดอันดับหลายอย่างในประเทศไทยนะครับนะฮะอันดับห้ากลายเป็นกัมพูชาฮะซื้อห้องชุดโอนกรรมสิทธิ์ในประเทศไทยมาอันดับห้า ของกลุ่มต่างชาติ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทเฉลี่ยแล้วกัมพูชาจะซื้อยูนิตละ สิบเจ็ดจุดสอง ล้านบาทนี่ไง มันเป็นที่มาของของของข่าวเมื่อกี้ที่ผมพูดไงว่าถ้าในแง่ชาวต่างชาติที่ซื้อคอนโดมิเนียมมากที่สุดในเมืองไทยเนี่ยชาวจีน แต่ถ้าในแง่ชาวต่างชาติที่ซื้อคอนโดมิเนียมแพงที่สุดในประเทศไทยเนี่ยกัมพูชานั่นก็แสดงว่าเศรษฐีกัมพูชากำลังอยู่ในเมืองไทยเยอะมากเลยนะฮะมาดูอันดับหกครับเป็นจีนไต้หวัน นะโอนกรรมสิทธิ์ห้องชุดในเมืองไทยทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทไต้หวันนี่ซื้อเฉลี่ยนะฮะยูนิตละเจ็ดล้านสี่แสนบาทนะครับต่อมาครับคนอังกฤษสหราชอาณาจักรอยู่อันดับเจ็ดโอนกรรมสิทธิ์ห้องชุดในไทย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทเฉลี่ยแล้วคนอังกฤษเนี่ยนะครับซื้อ ห้องชุดในบ้านเราห้องหนึ่งก็ประมาณสี่ล้านหนึ่งแสนบาทนะครับอันดับแปดเมียนมา โอ้โหเมียนมานี่ติดสิบอันดับแรกของชาวต่างชาติที่โอนกรรมสิทธิ์มากที่สุดนะฮะเมียนมาติดอันดับแปดครับด้วยมูลค่าการโอนกรรมสิทธิ์ห้องชุดในคอนโดมิเนียมในไทย หนึ่งพัน ล้านบาทเฉลี่ยนะ คนเมียนมาซื้อคอนโดมิเนียมในบ้านเราเฉลี่ยเนี่ยเจ็ดล้านเจ็ดแสนบาทต่อห้องนะฮะอันดับที่เก้าคือชาวออสเตรเลียครับชาวออสซี่อยู่อันดับที่เก้ามูลค่าโอนกรรมสิทธิ์ทั้งหมดในแปดเดือนแรกปีนี้นี่นะครับเก้าร้อยล้านบาทคนออสซี่เฉลี่ยซื้อคอนโดมิเนียมบ้านเราห้องละประมาณห้าล้านเจ็ดแสนบาทครับและตบท้ายด้วยอันดับที่สิบอินเดียนะฮะ แปดร้อยล้านบาทมาอันดับที่สิบเลยนะครับคนอินเดียเนี่ยซื้อห้องชุดคอนโดมิเนียมเฉลี่ยแล้วห้องละประมาณสี่ล้านสามแสนบาทนะครับเพราะโดยข้อมูลทั้งหมดเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่า ในสิบอันดับเนี่ย ต่างชาติที่ชอบมาซื้อคอนโดในประเทศไทยเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ เอเชียนำ มีจีนเห็นไหมฮะมีกัมพูชานะฮะ มีรัสเซียอ๋อรัสเซียจะเป็นยุโรปนะฮะมีจีนนะฮะมีกัมพูชามีไต้หวันมีเมียนมาแล้วก็มีอินเดีย จากสิบเนี่ยมีห้าประเทศจากเอเชียชอบมาซื้อคอนโดในประเทศไทย และซื้อมากที่สุดคือชาวจีนแผ่นดินใหญ่ ไม่ใช่ชาวจีนไต้หวันนะชาวจีนไต้หวันนี่ซื้ออันดับแค่แค่อันดับหกด้วยซ้ำไป และซื้อแพงที่สุดเนี่ยคือเศรษฐีกัมพูชานะฮะและที่น่าสนใจนี่นะครับ ในอาเซียนเนี่ยปรากฏว่า ประเทศที่ซื้อคอนโดมิเนียมได้แพงอันดับสองในอาเซียนเนี่ยนะก็คือเมียนมาครับท่านผู้ชมครับเหลือเชื่อไหมครับตอนนี้กลายเป็นว่าคอนโดมิเนียมในประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นที่หมายปองของเศรษฐีกัมพูชาเศรษฐีเมียนมานะครับเป็นที่หมายปองของคนจีนแผ่นดินใหญ่ที่โอ้โหเข้ามาประเทศไทยเนี่ยก่อนเกิดโควิด สิบเก้า ตอนนั้นเนี่ยสิบเอ็ดล้านคนนะฮะนี่ถือว่าเยอะจริงๆเลยนะครับเพราะแน่นอนครับคือถ้ามองในแง่ของการทำธุรกิจโปรเจกต์โครงการแล้วแล้วก็เจ้าของอสังหาริมทรัพย์คงจะต้องมองนะครับว่าโอกาสอยู่ที่ตลาดประเทศไหนยังไงนะครับอันนี้น่าสนใจทีเดียวนะฮะ